ตัวพาข่อยขี่รถ
อืม
ข่อยพาเราจอดรถสวัสดีครับจากช่องจ่าใจ เอ็มวัน
พาขี่รถอยู่
ครับ ครับผมวันนี้เสนอตอน มายามย่ายเกาะครับผม อดีตครับ เคยหลึงเคยแกนนะครับ ไปหามาแวครับ กับเขากับน้ำครับ
ใช้เราเฮียนเจ้าอยู่ไส
บ้านผมอยู่ขาโรงพักครับ
อยู่ว่างไหน
อยู่หลังที่สามนับจากหลังแรกครับ
กลางคืนเจ้าไปนอนอยู่ไส
ผมก็ไปรอดที่บ้านผมแล้ว
ข่อยมีเท่านี้เด้นี่ เขาบ่ให้มาหาหา
เพื่อนผู้นั้นนั่นมีลูกเยอะคนแล้ว
อืม
เพิ่นผมเพื่อนผู้ผมมาเล่นน้ำนะ
เจ้าอยากมานอนนำข่อยก็มา
ครับ
มีอยู่ดอก แนวให้อยู่ให้อยู่ให้เศร้า
จักปีละแม่เท่านี้ นี่อายุจักปี
หึ
จักอายุจักปีแล้ว
ข่อยน่ะ
ครับ
หลายปีอยู่
อ่านเว้ามาจักปีไรจังไรจักปี
อืม
เก้าสิบถึงแล้วบ่
อืม
ฮะ
ฮะ
เก้าสิบปีถึงถึงเก้าสิบปีแล้วบ่
อืม
ฮะ
ใกล้แล้วละ
ใกล้ละเก้าใกล้เก้าสิบจื่อบ่ได้แม่นบ่ตู้ตะวันแก่เก้าสิบเป็นบ่
เออเออข่อยบ่เห็นเจ้าตะกี้ เดี๋ยวนี้ มันจะเห็นแต่เดี๋ยวนึง ตะกี้มันก็จะไหล
กินอีหยังอันนั้นน่ะ
หมากอันนั้น
มาโคตรค้า
เหนือเฮียนข่อยก็ได้
โอ้
ลูกก็มีอยู่เขาก็เฮียนเขานี่นี่ ก็เฮียนกับลูก
โอ้กันยายเกาะครับผม
ตัวคนก็กับลูกกับลูก เจ้าอยู่ไสซั่นตะกี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ผมอยู่ข้างโรงพักครับผมที่บ้านส่วนตัวครับ
ก็มาหาข่อยแล้วนะ
มาก็จะว่ามาคือหอดได้เกาะ
ชื่อว่าจังไหนชื่อวางไหนก็ของชื่อวางไหนของเจ้า
ซื้อผม
เลือกเจ้าน่ะ
ซื้อบักเจลบักจิ๋วบักจาอ้วนถามคน
โอ้โห
บักใหญ่เนี่ยทำงานอยู่สระบุรี ปีปีครึ่งแล้วลูกชายข่อย
เจ้านี่บอก เนาะ
โครงการเรียนคนกลางเรียนอยู่มหก คนเล็กเรียนอยู่ปห้า
ข่อยก็อยู่ผู้เดียวหรอก
แล้วพ่อมันก็ไปจากเราที่
พ่อเพิ่นก็จักไปไสแล้วงาน
งานแต่งงานผู้ใดเนี่ย
งานไส
ฮะ
ฮะ
งานแต่งงานผู้ใดเนี่ย
โดนละบ่มี
ฮะ
บ่มี
เอ้าเขาจัดการอยู่ดิเดี๋ยว
เพิ่นอยู่ไสล่ะเออข่อยก็อยู่ผู้เดียว เฮียนผู้เดียว เฮียนลูกเฮียนเต้านี่ก็มีอยู่ เขาก็มานอนให้นำอันก็ฮ้อนหนึ่ง ฮ้อนลูก
ภาพบ้าน ครับผมข้างบ้านได้เกาะโอ้คือเฮ็ดได้สวยงามแม่นเนาะบ้านใหม่ครับ บ้านไผยายนี่ บ้านผู้ใดหลังนี่
เนี่ยเขาก็ไปให้ไปเฮ็ดนา
พี่น้องยายนี่บ่
เอออีเตี้ยอีนี่
โอ้
อีนี่
เขาเอิ้นสาวเตี้ยสาวเตี้ยแต่กี้
อืมอันอี เตี้ยอยู่พุ่น
บ่อันนี้นี่บ่เนี่ย
อันอีนี่ อีนี่อีสง จ้างแต่แม่นี่แหละผู้เดียว
โอ้อายุยืนเนาะแม่เนาะ
เจ้าก็เบิ่งนำข่อย
อยู่ดีมีแรงเด้อ
เออ
ผมก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงบาลอยู่ก็ได้
พ่อนี่ก็จักไปจั่งใดบ่ทันเห็นมา เฮียนแม่เบิดนั่นแหล้ว ตัวหุ่นหนึ่งหนึ่งสอง สาม นั่นก็แม่เฮียนคือกันเลยเฮียน ลูกเฮียนเต้า ลูกสาว เขาก็เลยหันแม่เขาอยู่นี่